กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Ozoning Fresh นะคะ เมื่อกี้ชมไฮไลท์กันไปแล้วก็น่าจะเห็นหน้าค่าตากันแล้วล่ะ ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรามีใครกันบ้างนะคะ
ถูกต้องครับงั้นตอนนี้ขอต้อนรับนะครับนักแสดงจากกรุงศรี AF Comedy Award กันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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  วันนี้มาทั้งหมดกี่คนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มารายการนี้ต้องขึ้นเสียงสูงไว้นะครับขึ้นเสียงสูงไว้
หลายคนครับ
เสียงสูงเสียงสูงเสียงสูง
ไหนแสดงตัวหน่อยครับ
เออหัวตุ้ยครับตุ้ยครับ
เอามีใครมาอีกครับมีใครมาอีกครับ
ใครครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะจอย เอ แปด
อ่า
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 เหนื่อยเหนื่อยดูเหนื่อย
นี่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 
สูงสูงสูง
ใจเย็น
ใครด้วยนี่ใครด้วย
สูงสูง สวัสดีค่ะประชาค่ะ
เอ้ ย
สวัสดีค่ะทัพปี้ค่ะ
เอ้ ย
ทำไมทำไมต้องสูงอ่ะ
ก็เขาพิธีกรเขาเริ่มสูง่ไว้
นี เด็กชายแป๊บ หนึ่งทับเก้า
เออ
สวัสดีครับผมน้ำแข็งครับเพื่อน
เป็นเพื่อนไก่บอล
ใครนะใครอีกทีอีกที
เพื่อนไปบอล น้ำแข็งครับน้ำแข็งครับอ่า
เออ
เออ
อ่า
เออ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ ใหญ่
อ่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาแปดคน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสัปดาห์นี้มาทั้งหมดเก้าคน
โอ้โห
ว่าคือนี่คือเลือกมาแล้ว
ใช่
ที่นำมาวันนี้นี่เลือกมาแล้ว
อ่าไง อันไหน
ถูก
เฮ้ยทำไมคุณมีปัญหาอะไร
ไม่มี ไม่มี
นะคะก็พูดถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้กรุงศรี AF Comedy Award ซึ่งจะเป็นงานประกาศรางวัลที่เขาบอกว่าพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใคร
อ่า ครับ
ครับ
แต่ขอย้อนไปหน่อยถึงปีที่แล้ว
ถูกต้อง
ปีที่แล้วเราก็มี
อ่า
comedy กันแต่ชื่อว่ากรุงศรี
ครับ
AF Comedy Show Must Go On
ครับ
มีใครได้เล่นบ้างเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะครับผมครับ
จอยจอย
จอย
ผม
จอย
จอยจอย
จอยเฟรมต้น
จอยเพิ่งมา
บ้าเหรอ
บ้าเหรอยังไม่มีเลย
นี่
เอฟแปด
ให้ให้พี่ท่านเขาเล่าให้ฟังหน่อยเออ
ผมเลยของผมเลยนะฮะซึ่งเขาเรียกอะไรประกาศสักดาความฮาไปเรียบร้อย
ครับ
อ่า
ครับ
โดยพี่สังโต๊ะกลมนะฮะซึ่งก็กำกับการแสดงด้วยด้วยความสนุกสนาน
เออ
ครับ
ครับ
เออพอตอนที่ซ้อมนะฮะก็จะเป็นอะไรที่แบบอันนู้นนิดอันนี้หน่อยแต่พอมาจับประกอบกันปุ๊บฮาอุดแตกแตกกัน
โอ้ ย
เป็นคนสุภาพจริงๆด้วย
นะฮะ นะครับผมผมผมเป็นหนึ่งในซีนหนึ่งนะฮะ
อ่า
อ่า
ผมโกโบริโกโบริ
โกโบลิ
อ๋อ
นะแต่เป็นแต่เป็นเอ่อ double cast นะฮะ
ใช
อ่า
่
มีพี่บอยคู่กับเอ่อใครนะ
อ่า น้องกฤษโบโบ
โบ เออโบส่วนผมคู่กับน้องกรีนอย่างนี้ก็จะมีแบบซีนต่างๆที่ฮากัน
อ่า
ครับ
นะฮะก็จะมีเยอะแยะมากมายมีมีน้องๆคนไหนได้เล่น
ได้เล่นเล่นกันหมดเลย
อะไรอะไรอะไรอันนี้ออฟ
ใส่ใส่ชุดเซเลอร์มูนครับ
เซเลอร์มูน
เออ
เป็นไง
ผมร้องโดเรมอนอ่าใส่เลดี้กาก้าอะไรมีด้วย
โดเรมอนนะ
อ่า
นะนะ
เฮ้ยเราเราไปแจมเป็นวันลาติต้ากับวันทูทีโซ
อ่า
อ๋ออันนี้ประสานเสียง
เออ
ประสานเสียงกันทำให้แบบว่าพิธีกรเขาแบบเคลิบเคลิ้มเอาเรา
กัน
อ่า
เข้าไปเล่นด้วย
อ่าใช่
อืม
ซึ่งความฮามันก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายถือว่าเป็นการชิมชิมลางไปก่อน
ความฮา ชิม
ค่ะ
ปีปีปีแรก
ลาง
ปีแรกนี่จะเป็นเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของเวที
อ่า
อ่
คอนเสิร์ตว่า
ถูก
า
ถ้าความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะแก้สถานการณ์กันยังไงซึ่งก็
ครับ
อืม
สนุกสนานมากในปีที่แล้ว
หนุก
ถูกต้อง
นะคะ ก็นี่เขาเป็นโกโบริคุณพัชชาคุณพัช
อ่า
คุณประชาเล่นไหมครับ
ชาทำไง
ไม่ใช่อะไรครับ
ซอฟสอบ
อะไรฮะ
ลองเฉพาะเซี่ยงไฮ้
เออใช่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 
เบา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 
เฉพาะเซี่ยงไฮ้
อ่าพูดถึงกระแสตอบรับของปีแล้วหน่อยแฟนคลับมาดูเยอะไหม
โอ้ยล้านกว่าคน
โอ้
อ๋อเยอะไปเยอะไป
เออมากันเยอะไหม
thunder dome เขาจุได้เท่าไหร่เธอ
เต็มเลยเต็มหมูแน่น
เต็มแต่ว่าแต่ว่า feedback ดีมากค่ะ แล้วก็พอเอามา rerun หรือว่ามีแบบในคลงในคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่คนชอบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโชว์ไหนก็ตามขนาดพวกเรากันเองเนี่ยเวลาซ้อมก็ยังไม่เห็นของเพื่อน
อืม
ใช
ใช่ไหม่แต่พอ run through แล้วพอถึงวันจริงเนี่ยคือไม่มีใครหนีไปไหนเลย ก็มานั่งอยู่หน้าจอมอนิเตอร์หมด
อืม
เพราะว่า
นั่งดูกัน
ดูดูเรียกว่าดูความไม่ไม่มีอะไรเหลือจะเสียแล้วของเพื่อนๆนะแป๊บนี่
ครับ ใช่
request เองกับการที่แต่งตัวเป็นเลดี้กาก้า
ใช่
ใช่เขาจะเขาหาเองไงตอนแรกเขาไม่ได้บอกให้ใส่
เออผมทางนี้ผมทางนี้
ไม่นี่แบบพกพกมานะ หยิบจากกระเป๋าเสื้อมาเป็นลิปสติกสีแดงทา
ฮะ
พก
เอง
ใช่ใส่ถุงมือ
มาเลยจากบ้านเลย
พบแล้วไงพบแล้วไงคนพบ
พบทางพบทางแล้ว
นะฮะจีจีวันนี้ใส่จีมา
มันใช่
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 ด้วยจี
มัน
มันใช่
สีอะไร
จีด้วย จีมั่งแพมเพิร์สมั่ง
อ่าเอาเข้าไป
เออ
อ่ะแต่พอมาถึงปีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนคอนเซปต์
ครับ
ค่ะ
เออเขาเปลี่ยนชื่อด้วยเป็น
ฮะ
เอาเปลี่ยนไหมอ่ะ
อะไรนะ
กรุงศรี AF
เอาไม่ได้
Comedy Award
เออผมคือผมจะเล่นใหญ่ทำไมวะ
น้องจอเห็นความ
อ่ะ
contrast
เออดูดูดูนะ
อ่ะเราดูนะ
กรุงศรี AF
comedy
เออ
ไม่ไม่ได้นอนเหรอหรือยังไง
เห็นไหม อันนี้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่โชว์ความฮาเห็นไหมซึ่งแบบมันปีนี้คือจะเน้นจะเน้นเป็นแบบการมอบรางวัล
เออ เออ
เออ
นะฮะซึ่งก็เอ่อสิ่งอันนี้ก็ฮาคิดแต่จริงๆนะฮะอุ้ยฮาฮาฮาอุจจาระ
นี่ฮาไปก่อน
ฮาอุจจาระนะฮะครับผมซึ่ง ความความสนุกสนานมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน
เพิ่มขึ้น
ถูก
นะฮะแต่ที่สำคัญที่มีจุดนึงที่ทำให้คนดูได้มีส่วนร่วมกับเรา
ครับ
อ่า
นะฮะก็คือเหล่าบรรดาแฟนคลับครับ
มา
AF เป็นกำเนิดป้ายไฟนะถูกต้องไหมฮะ
เอ
ถูกต้อง
ตั้งแต่ AF รุ่นหนึ่งเลยถูกไหม
อ ใช่
ก็ใช่
เรื่องหนึ่งชี้มาทางนี้
ถามว่าใคร
ดิฉันรุ่นสองนะคะ ขึ้นทวิ่งข้างล่างด้วย
ถามว่าใครไม่ผ่านการมีป้ายไฟมาแล้วบ้าง
เออ
เออ
ทุกคนไม่ซิงหมดต้องผ่านการมีป้ายไฟ
เออ
มีต้องผ่านมา
หมด นะฮะ
ทุกคนเป็นของตัวเองหมด
เดี๋ยว พัชชา
เออ
รักพัชชารักแต๊บ
เดี๋ยว พัชชากระเด็นมานี่
นะฮะ
รุ่นรุ่น
อะไรอย่างงี้
แล้วจะเจ็บทำไมเนี่ย
คือทุกคนมีหมดเราก็เลย
ใช่ใช่
เออ
หยิบหยิบพอยต์ตรงนี้มา
อ่
เออ
เอามาทำความสนุกเกิดกันเกิดขึ้นนะฮะ
า
อ่า
อ่า
ซึ่งก็ให้แฟนคลับส่ง ป้ายไฟมา
ไฟไฟเออเข้า
อ่
เขา
มา
า
ไม่ได้ให้ส่งเป็นแบบว่าป้ายป้ายตัวใหญ่ๆ
ฮะ
แล้วใส่ไปรษณีย์
คอนเซปต์
ส่งไปแบบไม่ใช่นะ
มานะ เขาเขาให้ส่งเป็นแบบการ present ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าเป็นคลิป
อ่า ใช
วิดีโอก็ได้
ก็ได้
่แล้วอันไหนโดนใจพวกเราจะตัดสินกันออกมาแล้วก็ขึ้นไปรับรางวัลกันบนนั้นซึ่งจะมีเรื่อง
เออ
อ่า
ราวอีกแน่นอนฮากัน
ครับ
คือไอเดียเก๋ไก๋ยังไงได้ขึ้นไปบนเวทีอันนี้ของแฟน
อ่
เอ
คลับ
าใช่
อ
คราวนี้ขอพูดถึงน้องๆกันบ้าง
ครับ
นี่น้องน้องใหม่น้องใหม่
น้อง
น้องใหม่น้องใหม่เนี่ยก็เคยร่วมงานกับพี่ๆตอน All Seasons กันมาแล้วแต่ว่าในครั้งนี้ถือว่าเป็นเป็นละครเวทีนะเหมือนเป็นโชว์
ๆอ่าฮะ เออ
อ่าใช่
อีกแบบหนึ่งเป็นไงตื่นเต้นไหมที่จะได้เจอแต่ละคนที่ไม่ฮากันเลยอะ
เออ
เออ
ก็ตื่นเต้นครับผม
ขอบใจนะ
ไม่ได้
ไหนล่ะมีหกแล้วรุ่นหกแล้วน่ะ
ฮานะ
แม่สวนไวเหลือเกิน
อ่ารุ่นแปดด้วยมาพี่ตุ้ยไป
รุ่น รุ่นแปดมีใครบ้างครับรุ่นแปด แล้วจะลบทำไมครับจะลบทำไมรุ่นแปดรุ่นแปดมี
อ่าเริ่มจากนี่ข้างๆคุณเลย
นี่เลยครับ
น้องจอย
ถามว่าตื่นเต้นไหมล่ะคะ
น้องจอย
ก็ ไม่นะคะ
อ่า
เป็นไง
น้องก็ผ่านมาเยอะ
มีของ
นิ่ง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 เชิดเชิดเออ
ค่ะ ก็เฉยๆก็
รำคาญมากกว่าพี่
แกอย่าบ้าอะไรเก็บเก็บไว้บ้าง
ค่ะ
คือรู้คอนเซปต์ของงานนี้หรือเปล่าเป็นไงแบบรู้สึกว่าได้ร่วมงานกับไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้ยหรือว่ารุ่นพี่ตั้งแต่ AF สาม เอฟ สี่
ใช่รวมถึงผู้กำกับเนี่ยเขาก็เป็นผู้กำกับที่มีผลงานมาเยอะแยะมากมายในเรื่องของการกำกับ comedy
ตื่นเต้นมาก
ด้านงานนี่นี่แหละ
ความจริง
เมื่อกี้บอกเฮ้ยเมื่อกี้บอกเฉย
น้องเป็นคนดีมีความซับซ้อนในบุคลิกสูงมาก
ตื่นเต้นมากที่ได้รู้ว่าจะมาร่วมงานกับพี่ๆแล้วเนี่ยพี่
นี่แหละ นี่แหละความฮามันจะวกวนอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันจะฮาตรงวกวนเห็นไหมงงงง
นี่ตอนนี้ยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์ของ
เห็นไหม
เราว่าจะมายังไง
แต่นี่ฮากันโอ้ยจงครึ่มเลยเนี่ยจงครึ่ม
ของครึ่ม
ๆตอนตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงเลย
คือสัมผัสไม่ได้
สัมผัสไม่ได้
ยังไงเนี่ย
เอาเป็นว่าน้องจอยทั้งตื่นเต้นและเฉยๆเอาเป็นว่าน้องจอยอาถามทางนี้บ้างน้องเฟรมพูดไหมพูดได้
อ่าน้องเฟรมไป
ครับผมก็
อย่าแอปอย่าแอปอย่าแอป
ก็จริงๆก็งงนะครับ มาได้ไงครับปกติเป็นคนขรึมนะครับตรงไหนครับ
ขรึมขรึมมา
ก็เอ่อ
เสียงที่เสียงจะหล่อไปไหนอะ
ครับพี่
เฮ้ยเฟรมจะหล่อมากเลยเสียง
อย่าอย่าให้พูดนานๆครับผม
อะไรฮะ
พูดนานๆเดี๋ยวมันจะไปขอนแก่น
อะไร
ก็
รู้สึกไงรู้สึกไง
ตื่นเต้นมากๆครับผม
ว่า
ช้าแต่ชัวร์
ที่จะทำให้เอ่อทุกปกติทุกคนก็ไม่ค่อยได้เห็นมุมตลกของผมนะแม่
แค่นี้ก็ตลกแล้ว
อะไร
ถามว่ามีไหม
ไม่มีหรอกตลกก็อาจจะได้เห็นใน F Comedy Show เออ
Comedy Award
ครับผมอ่า
ตลกกับเกียร์นี่มีเส้นบาง
แล้วแล้วผมอยู่เส้นไหน
ดูรักกันเนาะสองคนนี้
เออ
ดูรักกัน
เอาต้นมั่งต้นมั่งเออ
ๆก็เฉยๆอะครับ
เออ
เฮ้ยอย่าลอกกันบ้านเพื่อนดิ
ไม่แต่ก็โอเคก็จะได้ทำอะไรแบบที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าตลกตลก
เพราะปกติไม่ใช่คนตลกอยู่
ใช่ก็ไม่ใช่คนพูดมากอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ที่พูดอย่างเงี้ยตลอดเลยที่พูดมาตรงข้ามตลอดเลย
อ่ะแล้วคิดว่าจะมีโชว์อะไรพิเศษในงานนี้ไหม
ไม่มี
นี่เห็นปะเห็นปะ
เอาคลิปเอาไว้
คลื่นลูกใหม่เห็นไหม
มาแรงมาก
อันนี้ฮา
มันนี่มันระดับแปด
งั้นพี่ลาแล้วน้องสวัสดีค่ะ
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็น award นะฮะมันก็ต้องมีการมอบรางวัลกัน
การ forward
แต่ว่า เอ๊ะแต่ว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามช่วงหน้า
เฮ้ยช่วงนี้ดิ
ช่วงหน้า
เฮ้ยช่วงนี้
ช่วงหน้า
อ๋อโอเคโอเค
เอาละค่ะไม่ทะเลาะกันนะคะติดตามช่วงหน้าค่ะว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างในเวทีครั้งนี้
มันเป็นรางวัลเลยเนี่ยก็พยายามจะพูดไง
ช่วงหน้าช่วงหน้า
ธนาคารกรุงศรีร่วมกับ True Fantasia ภูมิใจเสนอ งานประกาศรางวัลสุดฮากับรางวัลเสียงทรงพลังยอดเยี่ยม รางวัลสเต็ปเทพ รางวัลหุ่นทรงพลัง รางวัลขวัญใจแฟนคลับ และอีกสารพัดรางวัลสุดฮามากมาย ในงานกรุงศรี AF Comedy Award วันเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ ณ thunder dome เมืองทองธานี สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรี เมืองไทยประกันชีวิต สปาชาสลิมมิ่งเซ็นเตอร์ อัลตร้าไฮสปีดอินเทอร์เน็ตจาก True Online
มินิเมดพาว
กลับมาคุยกันต่อใน Ozoning Fresh นะคะ เมื่อกี้ก็อุ้ยแค่ช่วงแรกดิฉันก็เหนื่อยหมดพลังงานนะคะ เหมือนทำงานมาติดกัน สาม วันนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยแย่งกันพูดฮามากขนาดน้องจอยเนี่ยนะคะ เห็นเงียบๆอย่างนี้ก็ ร้ายเหมือนกันนะคะ ร้ายอยู่เหมือนกันเงียบเลย
มีความหมายแฝงอยู่ในการเว้นช่องว่างเมื่อกี้
พูดนิ่งๆทีไรสะดุ้งทุกที
นะคะนะคะ
อ่ะกลับมาที่นี่เหมือนเดิม AF เอ่อกรุงศรี AF Comedy Award
เมื่อกี้เราคุยกับน้องไปแล้วว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับพี่
ใช่
ครับ
ถูก
คราวนี้ถามพี่บ้าง
โอ้
เพราะพี่เนี่ยก็จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับเพื่อนๆ AF แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยเจอ
คุณจำชื่อไม่เคยได้
นั่นแหละ
มีกันเป็นร้อย
อยากรู้ว่าถ้าได้มาทำงานร่วมกับเพื่อนๆที่แต่ละคนก็ตลกอะสนุกสนานกันมากอะรู้สึกยังไง แล้วแต่ละคนแบบเตรียมรับมุกกันยังไง มีคนไหนที่เรารู้สึกว่าอืมกลัวมุกมันเหลือเกินไหม
เออ
ทับบี้ล่ะทับบี้ล่ะทับบี้ดูขำสุดละ
เออ
ดูกลัวสุดละเอา
เขาเรียกลั่นแล้วเขาเรียกลั่น
เฮ้ยยังไง
อะไรเลย
ทับบี้ว่าไง
แต่พี่ดีค่ะ
อะไรวะตามนั้น
อะไรนะอีก
สบายดี ไม่ถ้าจะบอกว่า
เออรู้สึกว่าใครเนี่ยตลกที่สุด
เออ
น่ากลัวที่สุดเลยเนี่ยจะไปเจอมุกคนเนี้ย
อุ้ยทุกคนเลยค่ะ
เออทุกคนเลย
ทุกคนเลยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยน่ากลัวหมดเลยอะ
แถวพาวเหรอ
แหมไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลยนะ ทำหน้าปิ๊งๆเขาจะบอกว่าของแท็บมีแขกรับเชิญด้วย
แหลกครับเชิญ
ไม่ได้มีแค่พวกเราใช่
มีแขกรับเชิญ
ใช่ค่ะ
ใครเพ่
เออ
ไม่บอก
อ้าว
แต่ว่า
แล้วลั่นมาขนาดนี้ฮะ
เดี๋ยวไว้ไปดูที่นู่น จะบอกว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ได้จูบแรกของแท็บด้วยนะ
โอ้ยน่าสนใจ
เฮ้ย
เอ้ยน่าสนใจ
อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูกัน
โอ้
พูดเป็นเล่น
โชว์พิเศษเขาประกาศรางวัลมีจงมีจูบอะไรกันเนี่ยฮะ
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
โอ้ my gosh
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ my god crazy
ขอเล่นแทนได้ปะ
เออ
very insane
ไม่น่าเชื่ออ่ะแล้วอย่างน้องๆอ่ะน้องๆอ่ะกลัวใครบ้าง
น้องๆกลัวใครบ้างไหม
รุ่นพี่อย่างเงี้ย
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
นี่
กลัวทำไม
ถามถามพี่ไหมพี่คนเนี้ยเขาเงียบเหลือเกิน
เออคุณ
มีใครที่แบบว่าพี่ว่าเจอมุกไอ้เนี้ยแหละเราต้องแบบตั้งรับ
ต้องหลบให้เขา
พี่คนไหนผมสั้นหรือผมยาว ผมใช่ไหม
พี่พี่
กลัวคนไหนก็
ศัตรูเราใหญ่มาก
จริง ๆ แล้วผมเป็นคนที่ตามมุกคนอื่นไม่ค่อยทันเท่าไหร่เออแต่ก็ถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวหรอกครับ
นี่
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงน้ำแข็งแล้ววันเนี้ย
น้ำแข็งอ่ะ
present ก่อนเมื่อ
น้ำแข็ง
เมื่อปีที่แล้วเขาประกาศสักดาไปแล้วกับเพื่อนเขาใครนะใครนะ
กับเบนครับ
กับเบน
ใช่
ใส่ชุดเซเลอร์มูน
ที่เล่นกีตาร์
ที่คุณดีดกีตาร์
จูบกันตอนหลัง
ปีปี
กี่ครั้งได้กันกี่ครั้งได้กันกี่ครั้ง
หลังคอนเสิร์ตวันสิบแปด
หัวนี่ยุ่งแบบนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้
ได้เจอกันได้เจอ
ได้เจอกันได้คุยกัน
คนนี้ได้อีกสิบแปด
คือรับประกันความฮาอย่างน้ำแข็งนี่ก็ฮาอยู่แล้วอย่างกับซีปีแล้วนะครับ
เยอะแยะเยอะแยะ
แต่ว่าน้องน้อง เอ เอฟ เจ็ด นี่คือถ้าอย่างปีที่แล้วนี่เป็นคลื่นลูกใหม่จริงนะ เราก็ไม่เคยเห็นน้องเพราะว่าแบบว่าจะแสดงหรือว่าอะไรได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูชนกับ เอ เอฟ แปด ปีนี้ดี
นี่นะฮะ
ว่าจะเป็นไง
พูดพูดชื่อหน่อยดีกว่ามีใครบ้างนะฮะ
เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด มีน้ำแข็งบอสเบนปอ กรีนเจ็ด
นี่
เออ
กรีนด้วยเหรอกรีน
โอ้ยกินไอ้กินไม่ค่อยตลก
ดิฉันต้องขอพูดชื่อสุดท้ายกรีนเจ็ด
กินไม่ได้ตลกอ่ะกิน
ไม่ตลกหรอก
น้ำเสียงดูเหยียดเหยียด
ไม่ขยับ
ออกแนวออกแนวไม่สะอาด
ไม่เน้นตลกเน้นสกปรกไว้ก่อน
เออนะ
แต่จะบอกว่าไม่ใช่มีแค่ ยี่สิบเจ็ด คนนี้เท่านั้นมีแขกรับเชิญสุดพิเศษตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นพี่เหมียว
นี่พี่เหมียวรัตน์
อ่าพี่เอก
ค่ะ
มาเหมือนเดิม
พี่เอกสรพงษ์
ไม่ใช่
อ่า
นี่ก็ตลกไปไหนเนี่ย
คืองานนี้เป็นงานประกาศรางวัลเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพิธีกรในงาน
เออ
ก็มีพี่เอกวิชัยแล้วก็พี่เหมียวประวรรัตน์
เออ
พี่เหมียวเลยนะ
ประวรรัตน์
ไม่ถือว่าเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินเป็นตลกรุ่นใหญ่
ใช่
แล้วพวกเราเนี่ยถือว่ายังไม่ไม่ยังไม่ตลกเท่าเขาอ่ะ
เออ
แล้วมาเจอเขาเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกยังไง
ปีที่แล้วนี่คือขนาดซ้อมแล้ว
อ่าน
นะคะพอไปเล่นจริง ควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
คือจะไม่ค่อยเหมือนกันสักรอบ
ใช่ใช่เราจะแบบว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นไปทุกรอบ
อืม
แล้วสนุกมากค่ะ แล้วก็พี่ก็คุมงานอยู่จริง เพราะว่าพวกเราก็แบบคนละนิดคนละหน่อยมาประกอบกันแต่ว่าพี่เขาต้องอยู่ตลอดโชว์เลย
ใช่
ก็แบบว่าโปรจริง
ใช่
อ๋อ
การเล่นตลกมันต้องลื่นนะ
ลื่น
ต้องไหล
ลื่นลื่นปื๊ดปื๊ด
เนี่ยแป๊บลื่นใหญ่ละ
แป๊ดแป๊ดแป๊ด
อะไร
จะลื่นไปไหน
ทานโทษนี่ลื่นมุกหรือลื่นอะไร
ไม่รู้
อ่ะกลับมาอยู่ที่งานเขาบอกว่ามีหลายรางวัล
อ่ะ
ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนเนี่ยคือผู้เข้าชิงรางวัลทั้งหมด
ครับ
รางวัลเนี่ยมีอะไรบ้าง มันต้องแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน
เออแตกต่าง
มีมีดาราดำยอดเยี่ยม
ดาราครับมีอะไรบ้างใครรู้บ้างเออรางวัล
มีพลังเสียงยอดเยี่ยม
เฮ้ย
เป็นไง
พลังเสียงยอดเยี่ยมนี่เหมาะกับเราอยู่แล้ว
เอ่อสเต็ปเทพ
อ่า
เต้น เกี่ยวกับเรื่องเต้น
นะคะ มีรางวัล lip sync ยอดเยี่ยมมีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ
ก็มีมีรางวัลที่แตกต่างจากเวทีอื่น
เออ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรางวัลแบบฮาๆแน่นอนอยู่แล้วที่จะได้
จริงป่ะจริงป่ะ
จะอ้าวให้ได้เห็นหน้าค่าตาไงว่าใครแบบจะได้เข้าชิงรางวัลประเภทที่เราเคยพูดถึง คือเรื่องของรางวัลเนี่ยที่เราเคยคุยกันเล่นๆเนี่ยเราเคยคุยกันตั้งแต่
เราเคยมอบ เราเคยมอบ
เราเคยมอบให้หลาย ๆ คนแล้ว
เหมือนคิดขึ้นมาเอง
คิด
เออผมเนี่ยคิดกันมาหลายรางวัลแล้ว
ไม่ ว่าจะเป็นรางวัลยานพาหนะยอดเยี่ยม
อันนี้ส่วนตัวนะ
ซึ่งซึ่งซึ่งปีนี้จะมีผู้เข้าชิงใหม่หลายท่าน
หลายท่าน
ผู้ดูแลศิลปินยอดเยี่ยม
อ่า
สิ่งที่เราพูดเล่นๆกันอาจจะขึ้นไปอยู่บนเวที
ถูก
เราบรรดาผู้ชมอาจจะได้รับรู้ว่าจิตใต้สำนึกของพวกเราเองนั้น
คิดอะไรกันอยู่
เคยคิดอะไรกันไว้บ้าง
ใครเกลียดใครใครชอบใครได้รู้
ศิลปินไม่ว่าจะเป็นศิลปินหน้าใหม่ยอด
เออ
เออศิลปินหน้าใหม่ก็
ศิลปินหน้าใหม่เนี่ยกิจเขาพูดไว้เนี่ยสไลด์แล้ว
ครับ
เอ่อตาใหม่คิ้วใหม่จมูก
อันนี้แรงว่ะอันนี้แรง
ยานพาหนะยอดเยี่ยมใครจะได้ไปอย่างนี้เราติดตามกัน คราวนี้เราให้ทั้งหมดเนี่ยเก้าท่าน
อืม
คิดกันเลยดีกว่าว่า มีรางวัลอะไรในใจที่เราอยากจะมอบให้กับเพื่อน AF เราบ้าง รางวัลอะไรก็ได้ ให้ใครก็ได้ในเพื่อน AF ของเรา
ผมก่อนเลยเสียดาย
ยังยังยังผมให้คุณเก็บไว้
เก็บไว้คิดคิดเบรกนี้คิดไว้ก่อน
เฮ้ยอะไรแล้วอ่ะทำไมต้องเบรกอื่นตลอดเลยอ่ะ
เขาไม่ติดตามไง
โอ้โห
เขาไม่ติดตามไง
อ่า
คิดไว้ก่อนแล้วช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่าแต่ละคนมีรางวัลอะไรในใจที่จะ
เฮ้ยเบรกนี้เลยดีกว่า
ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้าค่ะ
ครับกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Ozoning Fresh ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้โหเร็วจัง
กับเหล่าศิลปินผู้เข้าชิงในในรายการกรุงศรี AF Comedy Award เออเนี่ยทั้ง เก้า คนนี้อยากให้เรานิดนึงว่าวิธีการประกาศผลรางวัลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากวิธีการประกาศผลรางวัลเวทีอื่นยังไง
อันนี้เนรมิตเหมือนการประกาศผลรางวัลจริง ๆ เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีรางวัลแปลกๆ แล้วก็มีแบบใครที่แบบเดินออกมารับรางวัลแปลกๆ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการแย่งกันอะไรอย่างเงี้ย
มันรางวัลพิธีกรอาจจะได้รางวัลไปเองอะไร
มันไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมรวมไปถึงโชว์ด้วยที่จะมีขั้นอ่าพวกเราก็จะเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ร้องเพลงด้วย
มีด้วยมีการร้องด้วย
ใช่
ซับเหงื่อเลย
มีผมมีแต่ข้อมูลจริงผมไม่เป็นคนตลกครับนี่นั่งจำข้อมูลอยู่คนเดียวเลยครับเนี่ย
เลย
เออไม่เล่นมุกเลย
ดีมากดีมาก
เอาล่ะเมื่อกี้ช่วงที่แล้วที่ฉันขำไม่ไหวที่ฉันขำไม่ไหวที่ฉันขำคุณแป๊บเขาเป็นคนที่สร้อยทุกคำเลยโอ้โหเลยโอ้โอ้
เขาเรียกแบบ
โอ้แย่งกันเพราะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาเรียกเน้น message
มีมี react มี react เออ
react
แล้วแล้วเหมือนแบบเหมือนคนมีปัญหา เออได้โอ้โอ้
ตั้งใจฟังอ่ะตั้งใจฟัง
ย้ำคิดเล็กๆนะเออ
น่ารักน่ารัก
คราวนี้มีโชว์อะไรพิเศษมาแท็บของแท็บอะ
เอ่อมีครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงร้องเพลงเออเพราะว่าเนี้ยผมคุยกับเอ่อคุณครู เอฟ เจ็ด แล้วนะครับจะมีการคิดโชว์ร้องเพลงอะไรกันด้วยแต่ว่าเป็นโชว์พิเศษมากนะครับผมก็อยากให้ติดตามแต่เป็นเรื่องของการร้องเพลง
ได้สำเนียงเด็กแถวไหนมา
เออเออใช่ไอ้โต๊ด
เอานะเมื่อกี้ช่วงที่แล้วที่เราบอกไว้ว่าเราอยากให้แต่ละคนเนี่ยคิดรางวัล อะไรก็ได้ที่อยากจะมอบให้กับเพื่อน AF ด้วยกัน
ครับ
คราวนี้ผมว่าเริ่มที่ใครก่อนดีเริ่มที่น้องเฟรมก่อนละกัน
น้องเฟรมดีกว่า
รางวัลอะไรดีครับรางวัลเรื่องคิดออกแล้วครับ
อ้าวคิดออกแล้วคิดออกแล้ว
ไปน้อง
ไม่เป็นไรเนาะ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
รางวัลอมตะ
เฮ้ยทำไม
คืออะไรคืออะไร
ไม่รู้ครับ
อ้าวมันลั่นอะไรออกมาวะเนี่ย
รางวัลอมตะ
คือเด็กๆเนี่ยสอบแต่เติมคำในช่องว่าง ไม่เคยสอบไม่เคยสอบวิชาแบบว่าจงจงอธิบาย ขอสังเขป
ไม่เคยเจอตอนนั้น
นึก
ไม่มี
นึกถึงใครนึกถึงใครเอาไอ้ไอ้
ใครจะเข้าชิงบ้างเออคิด
อ๋อ
เออ
เอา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 ตรงนี้ได้ไหมพี่
อะไรก็ได้
ได้เลยพี่ก็ได้นี่ไง
ท่านโทษเขาไม่เรียกรางวัลอมตะเขาเรียกโบราณ
คือเราเชื่อกั้นไว้แล้วบอกห้ามจับ โอเคแหละได้ได้ได้
ได้
หลอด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 ไม่เอามา
ข้ามไปแต่หาคิดไม่ทัน
เอ้าเฮ้ยเหมือนเล่นเกมโชว์เนาะ
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวดิฉันดิฉันชอบตรงความแน่นอนบอกว่าอย่าอย่ามาเพิ่งมาถามไม่เอาไม่เอา
เอารวมๆกันแล้วคิดออกมาทีเดียวได้ไหมถ้าแยกแล้ว
ชัดเจนนะ
ชอบชอบ
เอารางวัลอะไรดี คานทอง award ไหม
เออ
ได้ได้ได้
เพราะว่าก็มี AF อยู่หลายคนที่
หลายคนหลายคน
ไม่ได้เอาไม่ได้เอารถออกจากอู่กันนานแล้ว
ผมเอาประชาเขาชิง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะแจกคู่กันกับหัวกระไดไม่แห้ง award นะให้รู้กันไปว่าความแตกต่างระหว่างชนชั้นใน AF เนี่ยมันมากขนาดไหน
ใครเหนือกัน
เออ
พี่ออฟแบบนี้
เดี๋ยวให้ใครเขายังไม่บอกเลยว่าเขาจะให้ใคร
ต้นว่าจะให้ใคร
ให้ใครเป็นผู้เข้าแข่งขัน
แล้วคือสบตากันขนาดนี้
เราให้ท่านผู้ชมด้วยกันช่วยกันแบบ
คุณมี
อะไรอย่างนี้ไหม
แบบผู้เข้าชิง
ใช่นอมินีอะไรอย่างนี้
มีใครบ้าง
ยังละกัน
ที่อยู่ในใจไม่พูดมาเลย
เออพูดมาเลย
เดี๋ยวนี่นี่ยุ่งแยงตะแคงรู้เนี่ย
บาง
ไหนๆพูดมาขนาดนี้แล้วอะ
จริงๆเราสองคนก็ก็อยู่ใน category นะนี้ได้นะพี่
เขาเรียกว่าเป็นรางวัลเป็นรางวัล
นี่ถือว่ายัง save save ตัวเอง
รางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมไทยรักนวลสงวนตัว
สงวนนาน
ไม่ได้เอารถออกจากอู่นานนะ
พี่ก็อยากจะซ่อมบำรุงบ้างอะไรบ้าง
อะไรไม่มีนะ
เออนะหัวตกรุ่น
อะไรหายาก
ด้านหลังต่อพี่
อ่ะออฟออฟออฟ
สาระ
สาระอีกแล้วผม รางวัล
ทำไมต้องเหงื่อแตก
รางวัลอะไรดีอ่ะ เอาเป็นยานพาหนะยอดเยี่ยมแล้วกัน
มอไซค์บ้างอ่ะ
อ่ะอย่างบางคนใช้ใช้เอ่อจักรยานยนต์อย่างบางคนใช้
จักรยานก็มี
รถที่แบบแต่งเท่มาก
เออเลย
บางบางคนก็แบบสูงสูงไม่รู้จะทำสูงไปไหน
ติดขนตา
เออ
มีมีขนตาด้วยขนตาเห็น
ไปรอดรอดรอด
รู้แล้วอันนี้ใครรู้
ติดคนรถติดขนตา
ก็จะมีชิงรางวัลหลายคน
คิดว่ารางวัลที่เหมาะใครครับ
ผมว่ารางวัลที่กินกันแทบจะไม่
ยากนะยาก
บี้กันมาเลยบี้กันมาเลยนี่
สุดๆเลย
โอ้ตายแล้ว
บี้อะไรพี่บี้อะไร บี้บี้บี้กันมาเลย บี้เหรอ
ไม่รู้อันนี้ผมให้
ทำไมถูแล้วไม่ได้แป๊ดแป๊ดด้วย
ไม่แต่แต่แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ชนะเลิศนะ
ใครฮะ
ท่านพูดถึงเรื่องยานพาหนะยอดเยี่ยม
อ่าใคร
รถเข็นหมาลูกโป่ง
เออ
อันนี้ถือว่า
เอายกให้เขายกให้เขา
ผมไม่ได้พูดนะ
อันนี้ยกให้เขา
ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้พูด
ไข่ด้วยรุ่นน้องไม่รู้
เดี๋ยวค่อยว่าหลังใหม่
อ่ะถัดมาน้ำแข็ง
ครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเรื่องยานพาหนะไปแล้ว
ครับ
เอาเป็นตัวคนแล้วกันรางวัลเด็กแว้นยอดเยี่ยมครับ
นี่ก็มีแถวนี้มีอยู่
เด็กแว้น
แล้วก็มีพี่ตุ้ยพี่ตีพี่มิวพี่กีผมพี่บอยนั่นแหละแว้นกันเข้าไปพี่พวกนี้
ได้ได้ได้อยู่
สกอยไหม
แต่ว่าไง
ก็เป็นเรื่องของ
ให้ไปนอนก่อนบ้าง
เดี๋ยวไง
เสียงเสียงมากเลย
ศิลปินชอบลืมเนื้อยอดเยี่ยมนะ
ดี
นะเพราะผมว่า AF หลายคนเนี่ยเวลาเราไปร้องเพลงอะไรบางหลายคนลืมเนื้อเออแล้วทีการลืมเนื้อคนน่าเกลียดด้วยบางทีอะไรเงี้ยเอออาจจะมีด้วยตรงนี้
เออบางคนบางคนมัวแต่ ad-lib
เอออย่างเพื่อนผมไอ้เหยียนในวันชัยเนี่ยต้องเข้าแน่นอนเพราะว่าทุกวันนี้เพลงที่ไม่แต่งยัง
ยังลืมเอง
ยังลืมเนื้อเลย
เขียนเองแท้
ไม่ต้องนอมินีนะ
ให้วาดไป
ให้ไป
แต่บี้
secret นิดนึง
ครับ
รางวัลไข่
เฮ้ย
เอ้ยยังไม่ยังไม่ได้พูดเลย
ไข่ไข่
ไข่ขาวยอดเยี่ยม
เฮ้ย
เฮ้ย
ยอดเยี่ยม
แปลว่าไม่ตากแดดเลยดิไม่ตากแดด
ผมว่าผมขาวนะ
แปลว่าแปลว่าไข่นี่ไม่ได้ตากแดดอะไรเลย
ใครเข้าชิงดีกว่าพี่อยากรู้
อยากรู้แล้ว
เดี๋ยวขยายความ
ขยายความว่าอะไรคือไข่ขาว
อ่านี่คิดอยู่ในใจพี่ก้อ
พี่ก้อพี่ก้ออ๋อพี่ก้อเข้าชิง
อ๋อ
พี่ประชารู้
หมายถึงกินแต่ไข่ขาว
มันเป็นมังเป็นมังสวิรัติ
ประเด็น
โอ้
ไม่ได้แล้ว
โอ้
เข้าชิงเขาเล่นเวทหรือเปล่าพี่
เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแล้วพี่ก้อแกไม่แบบคือมันดึกแล้วพี่ก้อแกก็ไม่กินไข่แดง ก็สั่งเอาเอาไข่ขาวเปล่าๆอ่ะลวกมาให้หน่อยแต่ไม่เอาไข่แดงเอาไข่แดงออก
เป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้
หรือว่ามีอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งในการในการไปทัวร์แล้วก็ทานสั่งไข่ต้มมาเจ็ดฟอง
เออ
แล้วกินแต่ไข่ขาวแล้วเหลือไข่แดงทิ้งเอาไว้
โลขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคนที่ต้มไข่เดินมาตบหัว ทรุดลงไปไก่เตี้ยไปเลย
รางวัลกินสุกี้
มันก็เลยลามมาเลยลามมารางวัลของผมรางวัลโหลดยอดเยี่ยม อันนี้เข้าชิงเบียดกันแบบสูสี
มีใครบ้างครับมีใครบ้างครับมีใครบ้างครับ
มีตีกับก้อเนี่ย
โอ้โหกินกันไม่ลง
เบียดกันมาเลยน้องๆ
คนนี้เสมอ
เออแบบแบบโหลดกันมาเลยเลยเลยลามมาถึงรางวัลนี้ เพราะว่าโดนคนขายไข่ตกกระบาลแล้วเตี้ย
ใช่เนี่ยเขา
ไปกินด้วยกัน
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายพระจ่าเอ้ยยังไม่หมด
ประจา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 ก่อน
รางวัลล้ำหน้าดีเด่น
ดีเด่น
อะไรอะ
ยังไงอ่ะ
เออฟังจากฟังจากผู้เข้าชิงอะ
ครับ
ว่านไฉ
โอ้โห
รู้ละแอนลาซิสตา
โอ้โหใช่เลยใช่เลย
มีใครอีกบรูน่า
บรูน่า
คนหรือหมาเนี่ย
เนี่ยเรียกว่าสูสีกันเหมือนกันแล้วเอาจับมายืนหน้ากระดานแล้วตัดสินด้วยรูปภาพ
จอยนี่ก็ได้
จอยก็ได้เหรอ
ลองหน้า
เคยดักมาแล้วแต่มันออก
เฮ้ยเบาแอร์หน่อยหนาวฟันออกปาก
เบาแอร์
โอ้ยเหงือกเหงือกแห้งเลยทีเดียว
นี่เราเล่นทางกายภาพเขามากไปเลย
เขาที่แล้วเขาโดนไปแล้วสัปดาห์แล้วแอนเนี่ย
อะไรอะไรรางวัลเดียวกันอย่างเงี้ย
ตาน้องจอยน้องจอยละน้องจอยละ
คิดออกยัง
เป็นหลายรางวัลแบบในรางวัลเดียวอะค่ะเป็นเออ
มีความซับซ้อนอีกอะ
คนที่ ดูดีมีเสน่ห์สวย
แล้วมันชี้เข้าตัวเองด้วย
สะบึมอารมณ์แล้วก็เออ perfect อะค่ะ
ดีดีดีเพราะเรามีเนี้ยบเนี้ยบเยอะนะ AF เราเราเนี้ยบเนี้ยบเยอะ
คิดว่าเป็นใคร
เต๋าไงเต๋าเต๋าไง
ไม่น้องน้องไม่พูดน้องทำยังไงน้อง body language อย่างนี้แล้วน้อง
เออ
เออ
เอาเป็นว่ารู้กัน
ขอบคุณค่ะ
คือตอนนี้หนูคิดคำพูดเอาไว้แล้วตอนที่จะขึ้นรับรางวัล
อ๋อ
โอ้โห
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
พี่ว่าดีเป็นการทำการบ้านนะคะดีมาก
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะลาตำแหน่งนะคะ
เคยได้อยู่แล้ว
จักรวาลเหรอ
ต้องมีการส่งมอบตำแหน่งกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เวทีนี้
เอาล่ะนะคะก็เรียกน้ำย่อยกันด้วยรางวัลของแต่ละคนที่พูดขึ้นมา
ผมก็คิดภาพตอนขึ้นไปแบบกล่าวคำขอบคุณเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดานะคนที่ได้รางวัลอ่ะ
ถ้าเป็นพี่กี่พี่กี่จะขอบคุณอะไร
ก็ขอบคุณ
ท้องฟ้า
ขอบคุณอะไร ขอบคุณไฟน้ำ
ให้เขาฝากกันหน่อยดีนะว่า
ครับ
เออ AF Comedy Award เนี่ยจะมีวันที่เท่าไหร่ที่ไหนยังไงบัตรยังไงซื้อได้ที่ไหน
เออวันที่ สิบสองนะครับวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมครับผม
ปีนี้
ปีนี้
ปีนี้ครับที่ thunder dome นะครับเมืองทองธานีครับ ซื้อบัตรก็มีราคา สามพัน สองพันห้าร้อย
สองพัน
สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ขีด V
บอกแล้วบอกแล้วไม่เห็น
พี่อย่าบังผมดิ
ไม่เห็น
ดับเบิลยู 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 วี ขีด booking dot com นะครับ หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ ครับ
แต่พอแต่พอหลังออฟพูดเสร็จจะมีตัวหนังสือวิ่งอยู่ข้างล่าง
ขอบคุณครับ
เออนะ
นะคะก็มีแค่รอบเดียวเท่านั้นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ใครที่ยังไม่มีบัตรก็ต้องรีบไปจับจองกัน เพราะว่ารับรองว่าสนุกสนานเฮฮาแน่นอนสำหรับใครที่ติดใจมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็อยากเห็นด้านฮาๆของพวกเราเหล่า
ด้านมืดเถอะ
ด้านด้าน
รับรอง
เนี่ยนะคะ ก็อย่าพลาดนะคะ สิบสอง พฤษภาคม
คราวนี้ฮาแน่นอนเอ๊ะกรุงศรี AF Comedy Award อ่ะ สุดท้ายแล้ว
ครับ
อยากให้คุณตุ้ยเรื่องเป็นตัวแทนหน่อย
ฮะ
เชิญชวนแฟนคลับ แฟนรายการ Ozoning Fresh แล้วก็ทุกๆคนที่ชื่นชมพวกเราเนี่ย ไปไปร่วมงานนี้หน่อย ไปร่วมงานกับรางวัลครั้งนี้หน่อย
ก็เอ่อกับ AF ทุกๆ ปีทุกๆ ครั้งเราก็จะมีงานดีๆ จัดขึ้นมา อย่างก่อนหน้านี้ก็เป็น All Season
อ่า
นะฮะ ซึ่งก็รับประกันความสนุกความสนานตลอดเวลาแล้วเพราะว่าเราจะตอบแทนแฟนคลับเสมอ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งกับ Comedy Award ครั้งนี้นะฮะ ก็มากันเยอะๆครับ มาลุ้นกันว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างมาร่วมลุ้นกับพวกเรานะฮะเพราะว่าน้องใหม่มาด้วย AF แปด
ถูก
จะได้เห็นน้องน้อง AF แปด ปล่อยของกันรอบนี้แหละ
ตลก
นะครับผมฮาแน่นอนครับ ไปกันได้เยอะๆครับวันที่ สิบสองพฤษภาคมครับ
อีกอย่างครับพี่สัง
พี่สังเลยนะ
พี่สัง สิบแปด มงกุฎ
เออ
ไม่มงกุฎเหลือน้อยอยาก
โอ้โห
ตัวอย่างตัวอย่าง อยากบอกว่าชาญโลเป็นคนตลกธรรมดา
นี่เขาเป็นตลกเป็นตลกค้นคว้าข้อมูล Google ดูนะ
เป็นตลกสาระ
เอาละค่ะวันนี้ก็สนุกสนานมากก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณครับ
เสียงหัวเราะให้กับ Ozoning Fresh ของเรานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากที่ติดตามกันมาตลอดทั้งรายการ อยากจะพูดคุยติชมกับรายการของเราค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอโซนนิ่งเฟรช ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เราเอ่อกำลังจะไปเกาหลีนะคะ ไปแข่งรายการ Let's Go Dream Team นะคะ
ครับ เอาเป็นว่าแฟนๆ นะครับ แฟนคลับของกรีน แฟนคลับของผมนะทิวนะครับ รวมถึงแฟนๆ ของไอดอลเกาหลีทุกๆ คนนะครับ ผมก็ฝากติดตาม Let's Go Dream Team ซีซั่นสองนี้ด้วย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราตัวแทนจากประเทศไทย สอง คนด้วยละกันครับ
วันนี้นะคะเราก็มาวิ่งการกุศล
ครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมาก ๆ เพื่อที่จะให้คนหันมาออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ
เหนื่อยเลย
วันนี้เรามาทำอะไรเฟรม เล่นมินิคอนครับผมมินิคอนเสิร์ตชื่อว่า
ชื่อว่าเจมเฟรมครับสองเกรียนนักเรียนมปลายนะฮะ
ว้าจ้าจ้า ขอบคุณทุกคนครับผม ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  ช่วยฉันสิ ช่